ไอ้คำว่าพอของพี่อ่ะมันคืออะไรครับ
คำว่าพอของผมคือตั้งโจทย์ที่ตัวมึงเองก่อนบุคคลคนนั้น คราวนี้ก็คือถามผมบุคคลคนนี้ก็คือคนนี้
อือฮึ
มึงดูจากสตังค์ที่มึงมีเอาชัดๆตรงๆเลยจากสตังค์ที่มึงมี
อ่า
มึงบอกว่ามึงส่งลูกเรียนได้จนมหาลัยใช่ไหมแบบไหน
อ่า
บอกลูกกับเมียเลยว่าเรียนที่นี่นะ
อืม
หรือไม่ก็เต็มที่ในกรุงเทพนะถ้าไปต่างประเทศไม่พอนะ
ครับ
จบตอนนี้ผมยังเหลือเงินอีกเท่านี้ส่วนของผมนะ
อืม
ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแต่ส่วนของลูกกับเมียคงอยู่พี่แม่งมีความสุขพี่แม่งมีกล้วยแดกของตัวเองพี่มีบ่อน้ำของตัวเองซื้อกระโดดห่วงยางมาพร้อมซื้อเรือไม้ตักพร้อม
อ่า
พร้อมเล่นอย่างเงี้ย คือพอกับสิ่งที่มึงมีเมื่อไหร่นั่นแหละพอ
คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Always Low Price ช็อปเกินครบคุ้มเกินคาด คือเมื่อครั้งก่อนพี่ไลน์มาหาหนูแล้วพี่เองก็คือ เอ่อจะพิมพ์ข้อความมาหาหนูว่าที่ตั๊กอะ
อวยพรไว้ให้
มาถ่ายพี่เมื่อครั้งก่อนน่ะวันเนี้ยพี่อะ ทำมันสำเร็จแล้ว
ถูกต้องใช่
ก็คือบ้านหลังนี้ผมมาหาพี่เมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นบ้านหลังนี้ยังไม่มีตอนท้ายรายการนั้นตั๊กคุณพูดว่า
อืม
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จขอให้ฝันเล็กๆของฝรั่งตัวใหญ่ประสบความสำเร็จนะพี่นะขอให้บ้านพี่เสร็จไวๆพอหลังจากนั้นมาก็ มันก็เหมือนฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งวะ
อืม
แล้วโควิดมันก็จบแล้วด้วยเอาเลยลูกก็โตขึ้นโตขึ้นเดี๋ยวไม่ได้อยู่ทุกทีก็เลยลุยสร้างบ้านก็ใช้เวลาห้าเดือนกว่าเกือบหกเดือนได้บ้านหลังนี้ที่เราเห็นกันวันนี้
ครับพี่ โอเคปรบมือให้
เพื่ออะไรวะ ดีใจด้วยเหรอ
เอา ชื่นชมพี่ไง
<laughs> ขอบคุณครับ
เพราะว่าตอนที่ผมมาเมื่อครั้งก่อนเนี่ย โซนบ้านไม่มีนะฮะ
เป็นเนินดินเป็นโพรงหญ้า
อ่า ใช่
ตรงที่เราพูดคุยอยู่ตรงนี้
ครับครับมาวันนี้สร้างเสร็จแล้ว
เป็นบ้านหลังนี้
ดีใจไหมพี่น้องขอถามพี่หน่อยดิ
มัน เป็นความดีใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ ผู้ชายวัย สูงวัยแล้ว
ครับ
ทำอีกเป้าหมายหนึ่งสำเร็จแล้ว
อืม
ดีใจพอสมควรเลยครับมากเลยล่ะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมขอดีใจ
อือฮึ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลย
อืม
เหลือไว้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อไฟดับน้ำไม่ไหลไฟดับ
โอเค เพราะว่าพี่เองก็บอกกับตั๊กมาว่านี่เป็น สิ่ง เกือบเกือบสุดท้าย
ครับ
ที่อยากจะทำให้สำเร็จ
ครับผม คนเราเนี่ยอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกแล้วเราผ่านการทำงานมาแล้วผ่านเมืองศรีวิไลมาแล้วผ่านความไม่สบายมาแล้ว
อืม
วันนี้กลับมาฟื้นคืนชีพได้แล้วไม่มีหน้าที่การงานแล้วเกษียณพูดง่ายๆผมเกษียณมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็ใช้บำเหน็จบำนาญของผมในแบบของผม โควิดหมดก็เอาเอาวะ
อืม
ก็เลยมาเป็นบ้านหลังนี้แล้วก็ถ้าวันหนึ่งผมล้มหายตายจากไป
อืม
ผมคิดว่าผมไม่เสียชาติเกิด
อือฮึ
เพราะผมไม่ได้มีเม็ดเงินทองมากแต่ผมมี สมบัติพัสถานไว้ให้ลูกให้เมียก็คือว่า
อือฮึ
วันหนึ่งถ้าพ่อได้ล้มหายตายจากไปแล้วเนี่ยกูสร้างตรงนี้ให้ลูกกูแล้วมีบ้านไม่ต้องผ่อนมีที่อยู่อาศัยมีที่กินมีนาข้าว
อือฮึ
คือถ้าอยู่แบบนี้ได้ในลักษณะแบบกึ่งๆแบบว่ารู้วอลลุ่มของตัวเองหน่อย
ครับ
กับเงินที่มีไว้ให้เนี่ย
อืม
ลูกเรียนมหาลัยจบที่ต่างจังหวัดได้เลยนะรู้สึกสบายใจแล้ว
สุดยอดให้ลูกพี่
ตายตาหลับ
<laughs> โอเค
ตายตาหลับ
แต่ที่พี่เนี่ยบอกกับดูมาว่ายังมีอีกหนึ่งความฝันก็คือมินิโฮมสเตย์
ใช่
ที่พี่อยากจะเอาของสะสมของพี่ที่เก็บที่บ้าน
ของเก่าที่เก็บ บ้านภรรยาอ่า
พ่อตา นะฮะ
จ้ะ
ก็คืออยากจะมาสร้างเป็นมินิโฮมสเตย์
จ้ะ คือเรื่องของเรื่องผมมีของอยู่
ครับ
และมีของแล้วก็เหมือนแบบว่าเพื่อนๆผมหรือว่าหลายๆคนรุ่นพี่แบบ ไอ้แดนนี่มึงเป็นคนที่แม่งมีงานศิลปะ
อืม
แต่มึงไม่มีที่แสดงงาน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งมึงไม่มีในทุนมึงไม่มีงบประมาณบางคนก็แบบโอ้พี่ถ้าเป็นผมนะนี่นะที่ดินเอาไปจำนองพี่เอาโฉนด กราบนะครับพี่อันนั้นมันคือความคิดของพี่อันนี้คือความคิดของผม
อืม อืม
ผมปลดเปลื้องพันธนาการของธนาคารทุกอย่างไม่ผ่อนอะไรเลยมาสิบปีแล้วพี่เพราะฉะนั้นผมไม่เอาอีกเด็ดขาด
อืม อืม อ่า
ถามว่าโอ้ยไอ้โรงเรือนเก็บของเก่าใช้เงินไม่กี่ตังค์ถ้าเอาที่ดินไปเข้าเขาเรียกว่ารีไฟแนนซ์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้นะแต่ผมไม่ทำ
อืม
ทำตามกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์เท่าที่ตัวเองมีถ้าทำตรงนั้นได้อีกทีหนึ่งก็จะเอาของเก่าที่มีเนี่ยมาจัดแสดงแล้วถ้าเกิดนาข้าวออกปีหนึ่งจะออกประมาณสองครั้งเช่นปลายปีอย่างเงี้ย
อืม อืม
กับต้นปีหน้าถ้าปีไหนได้ทำสองครั้งก็อาจจะมีแบบว่า อาบน้ำตุ่ม นุ่งผ้าถุงชมนาแลนกกินข้าวกินปลากับผมกับลูกนะ
อืม อืม
แล้วผมไม่ได้เปิดแบบว่า walk in ไม่ได้
ครับลูกพี่
แล้ววงเล็บด้วยนะครับพี่คนอย่างผมเรื่องเยอะอยู่
อืม
รับเฉพาะคนรู้ใจเอะอะมาเทิงตกดึกมาแดกเหล้าแดกเบียร์ผมก็ไม่เอานะพี่
อืม
ไม่เอาเพราะที่นี่มันสงบแล้ววัดอยู่ตรงนี้
<laughs>
กติกาผมเยอะไหม
โคตรเยอะ <laughs> ลูกค้าคงจะเข้ากันเยอะ
อ่า ครับผม ก็เราบอกแล้วเราไม่ได้นิด
<laughs> โอเค
อืมเราไม่ได้นิด
สั้นๆก็คือว่าชีวิตนี้กูจะไม่ไปเป็นหนี้ไปเป็นสินใคร
อ่าไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร
อ่าก็คือจะสร้างด้วยตัวของเราเองอะ
ครับผม
ที่ทั้งหมดเนี้ย ห้าไร่
ไร่โดยประมาณ
นะฮะ
มีบ้านตรงนี้อยู่หลังเดียวหมุนกล้องไปรอบๆตัวนี้ไม่มีใครเลย
ทุ่งนาทุ่งข้าว เนี่ยแล้วเวิ้งแบบสุดหูสุดตาใจพี่ได้จริงๆนะฮะก็คือมาสร้างบ้าน กลางทุ่งนาเลยก็ว่าได้
ครับผม แต่สิ่งที่เพื่อนๆหรือแม้กระทั่งพี่ตั๊กเองเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม ครับ อืม
ภาพที่ทุกคนคิดคือว่าโอ้โหแม่งไปอยู่กลางนามึงไม่กลัวเหรอวะข้อที่สองฟืนไฟถนนหนทางทางไฟหลวงถนนหลวงมีเปล่าแต่พอภาพ
ใช่ อืม ลูกกับเมียด้วย
อาลูกกับเมียด้วยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดโรงพยาบาลไปยังไงมีสินค้าอะไรกินสะดวกซื้อไหมพี่เอ้ยกำเงินไปห้าร้อยไม่พอแดกพี่ผมบอกเลยตอนนี้เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีซีเจก็มี ตลาดนัดพุธศุกร์วันนั้นไปเดินแม่ค้ายังทักเลยเราก็ดีใจนึกว่าจำเราได้รับปลาไหมจ๊ะ
อืม แหม กำลังจะพูดเลย <chuckles> กำลังจะง้างครับ เล่นเสียเองด้วย
อ้าวก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเปล่า
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงพี่
อือฮึ
ไม่ต้องห่วงไม่มีใครทำผมได้ไม่มีใครทำอะไรผมได้หรอกพี่จะเดินยังลำบากเลย
<chuckles> แกก็มีความสุขของแก <chuckles> พี่เองก็หยุดรับงานในวงการบันเทิงมาก็นานแล้ว
เกือบสิบปีแล้วครับ
เงินในการสร้างบ้านนะพี่ มันมาจากไหนครับพี่?
อ๋อ เออหลายคนก็สงสัยคือการที่ผมจะมาก่อนหน้าตรงเนี้ยไม่ว่าผมจะมีบ้านหลังนี้หรือไม่มีบ้านหลังนี้ผมจะมีบัตเจ็ตของผมอยู่แล้ว
อืม ครับ
ผมสละเรือทุกอย่างในเมืองหลวงคือแบงคอกซิตี้
อือฮึ
บ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านน้อยไม่ใช่บ้านเมียนะบ้านใหญ่ก็คือบ้านหลัง
อืม ครับ
บ้านเล็กบ้านน้อยก็คือคอนโดอะไรเงี้ยรวบทั้งหมดรวบทั้งหมดเลยให้มันเป็นเงินใส่กระเป๋าสะพายข้างเทินหัวเอามาได้ทั้งหมดเท่าที่จะเอามาแล้วก็กลับมาอยู่นี่ตอนนั้นยังไม่มีเอวาเลยตอนนั้นยังอยู่บ้านแม่เอวาอย่างเดียวไม่มีเอวาเลยนะ
อืม อา อืม
แล้วผมคิดว่ากูไม่สบายก็หายมาแล้วแม่เอวาก็ช่วยฟูมฟักกูจนดูแลจนจบจนแม่เอวาก็เรียนมหาลัยปีสุดท้ายพอดี
อืม
ไม่ได้ไปทำงานด้วยแล้วเราก็หายด้วยแล้วเขาก็ช่วยดูแลเราดีมากเราเห็นกันยามยากอย่างที่บอกตอนนั้นน่ะเราก็ยังแบบว่าอืมในเมื่อแม่เอวาแม่งคือมาเจอกูตอนรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วแล้วก็แต่งงานกันเลยตอนนั้น
อา อืม อา ครับ ๆ ทราบครับ
ทุกอาชีพแม่งเลิกแน่พี่ตั๊กพี่ตั๊กก็ต้องเลิกพึงสังวรพึงสังวรเอาไว้
รู้ดีครับ ใช่
ไม่ได้ดุไม่ได้ขู่นะมึงต้องเลิกแน่เป็นนายธนาคารเป็นคนลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นนักมวยทุกอาชีพบนโลกนี้เลิกหมดแต่ตอนตอนเลิกมาเนี่ยเรามีอะไรบ้างในอาชีพนั้นๆในในบุคคลคนนั้นนะครับผมคิดอย่างนี้
อืม อืม
สำหรับผมผมแต่งงานกับแม่เอวาแล้วผมบอกแม่เอวาถ้าเกิดเรามูฟทั้งหมดเลย
อืม
แล้วเก็บตังค์ไว้ไปอยู่ที่บ้านแม่เอวาดีไหม
อืม
ได้ไหมยังไม่ต้องสร้างอะไรเลยเพราะบ้านแม่เอวาสองร้อยตารางวาครึ่งไร่นี่แม่งเกินจะอยู่แล้วนะ
ครับ ใหญ่อยู่
มามามาต่อเติมส่วนครัวส่วนห้องนอนต่างหาก
อืม
ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตพ่อแม่เขาเขาก็ให้
อืม
ก็เลยกลับมาต่อเติมคราวที่แล้วที่คุณไปถ่ายไอ้ตรงที่ถ่ายรถโฟล์กนั่นแหละ
อาใช่ครับๆ ครับพี่
คนหลายคนแม้กระทั่งบนโลกโซเชียลก็บางทีก็ถามดีบางทีก็ถามแรง
อืม
ไม่ได้ทำงานเอาตังค์ที่ไหนแดกอะไรอย่างงี้ก็มีนะ
อา ใช่ครับ
เราเนี่ยเอาตั้งอยู่เท่านี้เลยยอดเงินทั้งหมด
เงินเก็บของเราเอง
ยอดเงินทั้งหมดเท่านี้
อืม
ตอนนี้อายุเท่านี้ถ้าใช้วันละเท่านี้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 กับเงินที่มีอยู่ใช้ได้จนถึงอายุเก้าสิบผมยังเคยคิดเลยไอ้เหี้ยมระหว่างเงินกับตัวเลขของธนาคารไอ้ที่มีอยู่เนี่ยเงินเนี่ย
อืม
มันหรือกูจะหมดอายุขัยก่อนกันด้วยซ้ำ
อา
มันพออยู่ได้แต่มึงก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็ดปักกิ่งทุกมื้อไม่ใช่นะ
อือฮึ ๆ
มึงก็แดกเป็ดพะโล้ตลาดนั้นมันก็ได้ร้อยแปดสิบ
อา
ที่คุณตั๊กถามว่า
อา เนี่ยแหละ
บ้านหลังเนี้ย
อา
ก็คือตังค์ที่มีอยู่เนี่ยแหละก็บอกแม่ว่าว่าแม่พ่อจะเอาตังค์ของพ่อส่วนหนึ่งนะไม่เกี่ยวกับของลูกที่ให้ไว้เรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัยเลยนะ
อืม ครับ
ผมมีไว้ให้ลูกตั้งหากไม่เกี่ยวของผมจนจบมหาวิทยาลัยไม่ใช่ไปเรียนต่อเมืองนอกเงินแค่นี้ไม่พอนะถ้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยในจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยด้วยเงินที่มีเตรียมไว้ให้จบ
อา อา จบปริญญาตรี
พอจบแล้วก็พอแล้วไม่มีปัญญาส่งแล้ว
ครับ
เชิญเลยจะไปทำงานทำการจะไปเมืองนอกเมืองนาหรือผมล้มหายตายจากแล้วก็ยังมีตรงนี้ไว้ให้อีก
อ้อโอเค
ผมคิดแค่นั้น
แล้วก็คือไปบอกกับเมียว่า
เอาเงินที่มีอยู่มาทำบ้านหลังนี้เงินของผม
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยครับท่านผู้ชมไม่พอ
หมดไปเยอะเลยไง อา
ไม่พอ
<chuckles>
ไม่พอครับสร้างบ้านนี่แม่งตัดนอนหนูออกแม่งบ้าถ้าตัดไม้โทออกแม่งบานนี่คือเรื่องจริงนี่ขนาดคุมเลยนะเฮ้ยตักพี่จะสร้างบ้านเอาอย่างนั้นเลยพี่เฮ้ยพี่จะสร้างบ้านเอางี้เลยพี่สถาปนิกบอกแบบนั้นสถาปนิกบอกแบบนี้ถามพ่อแม่เอาอย่างนี้สุดท้ายเมียบอกว่ามึงไปเอาตังค์ของมึงออกมาก่อนพ่อมีเท่าไหร่แล้วเรียกช่างมาดูด้วยเงินเท่านี้มึงได้แค่ไหน
อา อา อืม อา
ด้วยเงินแค่นี้นะ
ครับ
สุดท้ายยังต้องไปดึงของเมียมาอีกส่วนหนึ่งได้แค่นี้ด้วยงบประมาณเท่านี้พอใจแล้วพอใจแล้วบางคนบอกว่าพี่แดนถ้าผมถ้าหนูเป็นพี่นะเอาบุ๊กไปวางเอาอะไรโฉนดไปวางเขาเรียกว่าจัดธนาคารใหม่กู้ธนาคารได้งั้นงี้ปอดดงปอดดอกปอดดอกมาช่วงสี่ปีแรก
อืม อืม
แต่หลังๆมึงก็จะปอดแหกจำคำกูไว้
<laughs>
ถูกป่ะ
เป็นคนที่ปากจัดมาก
อ่ะปอดดอกสี่ปีแรกนะแต่หลังๆมึงปอดแหกแน่วิ่งหาเงินกันอ่ะจริงไหมพี่รัก
ปากพี่นี่แซ่บเหมือนเดิมจริง ๆเลย
โอ้โหพี่มึงต้องรู้เลเวลของตัวเองว่ามึงจะอยู่แค่ไหนถามว่าแบบเนี้ยไม่มีปัญญาหรอกถ้าไปอยู่ในเมืองไม่ต้องในกรุงเทพนะแค่นี้บ้านหลังแค่นี้นะเอาแค่ในจังหวัดนี้นะ
อืม
เลขเจ็ดหลักไม่พอนะท่านเงินแค่นี้ขี้ปะติ๋วซื้อไม่ได้พี่แต่ของผมคือหนึ่งผมไม่สบายมาสองมีลูกเหมือนกันทำไมพี่แดนคิดได้ว่าชอบสงบมากกว่าสนุกมันอยู่ที่คนคุณตั๊กก็มีลูกเหมือนกันแต่คุณตั๊กยังต้องทำธุรกิจยังต้องทำรายการยังต้องพบปะสังสรรค์กลางคืน
อืม ใช่ เลี้ยงลูกน้อง เลี้ยงอะไร
เลี้ยงลูกน้อง
เออ
นั่นคือรูปแบบจังหวะชีวิตของเขาทำชีวิตที่เหลือให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์เท่าที่ตัวเองมี
ไอ้คำว่าพอของพี่อะ มันคืออะไรครับ?
คำว่าพอของผมคือตั้งโจทย์ที่ตัวมึงเองก่อนบุคคลคนนั้นคราวนี้ก็คือถามผมบุคคลคนนี้ก็คือคนนี้
อือฮึ
มึงดูจากสตังค์ที่มึงมีเอาชัดๆตรงๆเลยจากสตังค์ที่มึงมีมึงบอกว่ามึงส่งลูกเรียนได้จนมหาลัยใช่ไหมแบบไหน
อา อา
บอกลูกกับเมียเลยว่าเรียนที่นี่นะ
อืม
หรือไม่ก็เต็มที่ในกรุงเทพนะถ้าไปต่างประเทศไม่พอนะ
ครับ
จบตอนนี้ผมยังเหลือเงินอีกเท่านี้ส่วนของผมนะ
อืม
ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแต่ส่วนของลูกกับเมียคงอยู่พี่แม่งมีความสุขพี่แม่งมีกล้วยแดกของตัวเองพี่มีบ่อน้ำของตัวเองซื้อกระโดดห่วงยางมาพร้อมซื้อเรือมาให้ตักพร้อม
อา
พร้อมเล่นอย่างเงี้ยคือพอกับสิ่งที่มึงมีเมื่อไหร่นั่นแหละพอ
ผมอ่ะดันจะโชคดีมาก่อน ที่ผม ค่อนข้างที่จะลำบากมาก่อนพี่
อืม
ลำบากมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะ
อืม
ผ่านความอะไรมาอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆพอเราโตขึ้นมาชีวิตในวงการบันเทิงก็ไม่ค่อยจะแน่นอนเดี๋ยวมีงานบ้างไม่มีงานในวงการบันเทิงบ้างนะครับคอนโดเก่า ผมซื้อตอน
โอ้โห
สิบแปด สิบแปดตอนนั้นหลัก
ตอนอายุสิบแปดเหรอ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อือหือ
ราคาประมาณ ล้านกว่าบาทล้านหกแสนเราเองก็รู้แล้วเฮ้ยมีงานในวงการบันเทิง
ครับ
เราเองก็นึกว่าสามารถที่จะมาผ่อนแค่แป๊บแป๊บแป๊บอ่า
support ได้อ่า
หมด ดันไปเป็นเด็กดื้อเด็กดื้อในวงการบันเทิงไปดื้อสุดท้าย
ผ่อนไม่หมด
ไม่มีเงินผ่อน
ผ่อนไม่หมด
ไม่มีเงินผ่อนฮะจะโดนยึดคอนโด ก็ สุดท้ายก็ปล่อยให้ยึดไป พอโดนยึดเสร็จโชคดีมากแบงค์โทรกลับมาหาว่า หนี้เก่าเนี่ยขอโละไปเป็นศูนย์
อืม
กลับไปผ่อนใหม่
อืมขอให้ประนอมนี่
ใช่พี่เฮือกเลย ใจมันแบบ
คึดสู้เลย
คึดสู้เลย ตั้งใจทำงานสู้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 
คราวนี้ไม่ดื้อไม่สนแล้ว
ไม่ดื้อไม่สนโปะคอนโดหมด
<laughs>
หลังแรก ที่ผมเป็นไทย
เฉียบ
เป็นไทยในชีวิตเลยนะฮะ เป็นไทยเสร็จปุ๊บบ้านหลังที่สอง
เป็นบ้านแล้วคราวนี้
โอ้ ใช่ฮะสามล้านกว่าบาท ยังไงกันดีวะ สามล้านกว่าบาทถ้าเกิดไปเป็นหนี้โดนแบงค์ยึดอีก เราเองก็ อยู่คอนโดมาก็นานแล้ว เบื่อเบื่อแล้ว อยากจะมีบ้านเป็นที่ดินบ้างขายคอนโด ตัดใจขาย
เอาเป็นทุนก่อนอย่างน้อย
เอาเป็นทุนก่อนมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วผมผ่อนแค่ล้านเดียวเพราะเรากลัว เรากลัว
กลัวจะเป็นแบบเดิม
ใช่เพราะว่าไม่มีเงินผ่อนขึ้นมา โดนยึดบ้าน
ถูกต้อง
เป็นเรื่องแล้ว ผมอาจจะซนนะ
อืม
ผมอาจจะเป็นเด็ก ดื้อเด็กเกเรแต่ลึกๆผมเองก็
วางแผนดี
ค่อนข้างที่จะเป็นแบบพี่
ครับ management ดี
เพราะเรากลัว เรากลัวตัวเอง สุดท้ายไม่เกินสองปีผมโปะหมดแล้วค่าที่ผมมาสร้างบ้านของผมผมใช้เป็นเงินสดหมด
เก่ง
เพราะผมกลัว ผมอ่ะเปิดบริษัทมากับพี่บอลเนี่ยตั้งแต่ อายุประมาณยี่สิบเจ็ดได้ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องสร้างตึก ผมจะต้องมีที่และผมต้องมีป้ายไฟโจ๊กเกอร์ ให้ได้ ในชีวิตนี้ผมต้องทำให้ได้ ผมใช้ระยะเวลายี่สิบกว่าปี
อือหือแต่มันเป็นฝันที่ยาวนานแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็สำเร็จด้วยนะ
และผมใช้เงินสดครับผม
เยี่ยมจริงๆ
เรื่องจริงพี่เพราะว่าผมคิดแบบพี่ เพราะเราไม่รู้ว่า
เช็ค อะไรจะหยุดตอนไหน
หน้าที่การงานของเรา มันจะหมดลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ฮะ
ถูกต้องคุณตั๊ก
ไม่มีใครรู้ผมบอกกับพี่บอลว่าเราจะไม่สร้างอะไรที่มันเกินตัว
เอาเท่าที่มีตังค์
มีเงินอยู่สิบบาท ผมใช้ สามบาท อีกเจ็ดบาทผมเก็บเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะหมดเมื่อไหร่เรามาเห็นเด็กๆเราพี่
สำรองไว้
ลูกน้องของเรา รักเหมือนลูกพี่มันต้องสู้ครับพี่คือต้องสู้สู้สู้เลี้ยงเขาผมอาจจะพูดเยอะนะ
ไม่เป็นไรดีแล้ว
ในใน มันเป็น
ความรู้สึกข้างใน
ในใจของผมพี่คือ ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าคนอย่างกู
อืม
หรือคนอย่างผมอะพี่ที่เป็นเด็กดื้อเป็นเด็กเกเรอาจจะไม่ใช่คนดีมากมายอะไร
แต่มาถึงได้ตรงนี้
แต่ผมสามารถซื้อบ้านให้เด็กๆที่มาอยู่กับผมได้ หลายคนพี่หลายคนครับ
ลูกน้องเหรอ
ลูกน้องใช่ครับพี่พอเราได้เห็นเฮ้ยพี่ครับ กราบขอบคุณพี่นะ
อืม
ที่ผมมาอยู่กับพี่อะไรอย่างเงี้ยจนเรามาซื้อบ้านได้จนจนน้องๆมาซื้อบ้านได้อะไรเงี้ย
ครับ
โหพี่น้ำตามันแม่งจุกนะแม่งจุกนะพี่ใช่
ความปลื้มปิติไงความปลื้มปิติ
คือต่อให้ในวันข้างหน้ามันอาจจะเจ๊งหรือมันจะอะไร
เลิกหรืออะไรก็แล้วแต่
เลิกหรืออะไร แต่ผมก็กล้าพูดเลยว่าเมื่อยังอยู่ด้วยกันเราดูแลพวกคุณดี
ภูมิใจแล้ว
เรารักคุณเรา support
ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมมองคุณนะคุณตั๊ก อานิสงส์ความดีของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเหี้ยมเด็กหอกอะไรก็แล้วแต่นะ
<laughs>
อันนั้นเป็นเรื่องของในอดีต ทุกอย่างแม่งมีสองด้านหมดในเหรียญยังมีสองด้านเลยหัวกับก้อยเจ๋งนะคุณอายุขนาดเนี้ย
อือหือ
คุณได้สร้างให้เด็กคนหนึ่งที่แม่งแบบพี่ครับผมผ่อนคอนโดหมดแล้วครับพี่ ถ้าเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่อื่นสมมติอ๋อสิ้นเดือนนี้เธอต้องช่วยประหยัดหน่อยนะฉันว่าเราต้องเหลือรถคันเดียวดีกว่าก็เป็นได้ถูกป่ะแต่พอมาสู่จุดนี้แล้วคุณได้หยิบยื่นตรงนี้ไปให้ผมถึงบอกว่าเป็นอานิสงส์ความดีของคุณหรือแม้กระทั่งคุณมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อือหือ
เป็นรายการที่ไม่ได้มีจอใหญ่ด้วยในความรู้สึกของตัวผมคำว่าจอใหญ่คือทีวีจอเล็กคือจอโทรศัพท์ความรู้สึกของผมนะ
อืม อืม อ่า
แต่ตั๊กเนี่ย ยังออกไปหาคนโน้นคนนี้รุ่นพี่รุ่นเพื่อนนักแสดงที่เลิกไปแล้วไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงวอตเวดูไวมันยังมีแบบ ความคิดดีๆซึ่งแบบ อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของเขาทั้งทั้งที่ต้องออกสตางค์ทำเองด้วยซ้ำอันนี้ไม่ได้เยินยอปอปั้นมานะแล้วแต่ตั๊กมาครั้งที่แรกพี่แดนแม่งเจ๋งว่ามีนาขี่มอเตอร์ไซค์มากันขอให้พี่จะทำอะไรต่อนะเอออยากมีโฮมสเตย์ใช่ไหมแต่เป็นอีกฝันอีกไกลพี่เอาบ้านก่อนเนี่ยขอให้ฝันเล็กๆของฝรั่งตัวใหญ่แบบพี่สำเร็จไวๆมึงพูดเสร็จปุ๊บอีกหกเดือนกูแบบ
อืม อืม
คำพูดของมึงมึงทำให้กูฮึดสู้ได้เหมือนกันนะ
โอ้ขอบพระคุณมากลูกพี่
มีอะไรให้ช่วยเหลือบอกนะมีอะไร
ตอนนี้มี
คือ
พาผมไปชมบ้านหน่อย
ถ่ายบ้านเหรอ
เนี่ยชมบ้านเลย
ถ่ายใช่ไหม
เนี่ยถ่าย
ไป
ไปชมบ้านกันดีกว่า น้ำพักน้ำแรงของผู้ชายคนนี้ฮะ
ฝรั่งคันที่และนี่สีพิน
โอเค
โย่
ไป แล้วนี่ครับก็คือความสำเร็จของผู้ชายคนนี้ฮะ ฝรั่งคันทรี่แดนนี่ศรีภิญโญครับผมนี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ฮะ นี่นี่นี่
<laughs> นี่เป็นป้ายสมัยทำร้านอยู่ที่จตุจักรป้ายชื่อร้าน
อืม ที่ผมเนี่ยจะมาชอบเลยก็คือว่า บานหน้าต่าง
ครับ
หรือ ทุกๆอย่างเลยเนี่ย
ครับ
เป็นของสะสมของพี่
ใช่
และมาสร้างบ้าน
ครับ
ยังไงพี่
เคยคิดไว้อยู่แล้วว่าครั้งหนึ่งต้องมีบ้านให้ได้อีกหลังหนึ่ง
อืม อือฮึ
ก็เป็นของเก่าสะสมไว้
โอเค
ทุกบานหน้าต่างยกเว้นประตูคู่นี้ที่ซื้อใหม่แค่นั้นเอง
โอเค
แล้วเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นงานไม้เก่าๆบ้านเล็กๆไม่ใหญ่มาก บ้านขนาดกลางแต่ว่า ช่องโปร่งแสงจะเยอะทุกกำแพงจะมีหน้าต่างหมดเพราะเนื่องจากเก็บหน้าต่างไว้เยอะ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นการประหยัดปูนด้วยนี่อันนี้แนวคิดตัวเองนะ
อ๋อเซตนี้ก็คือ
ของเก่าที่ได้มาอย่างนี้
จะเป็นเซตเก่าทั้งหมดเลย
ครับผมทั้งวงกบทั้งตัว
อ๋อโอเค
ทั้งวงกบทั้งตัวหน้าต่างด้วย
อืม เฮ้ยเจ๋งดีนะพี่คือมันโล่งโปร่งดีนะพี่นะ
ผมบ้านหลังไม่ใหญ่แต่เน้นโปร่งแล้วเฟอร์นิเจอร์ผมเข้ามุมหมดผมไม่เอาอะไรมาขวางกลางทางเลยนั่งได้จริงนะ
อืม อืม
แบบนี้เขาเรียกเก้าอี้รถถัง ทาง
อันนี้คือพี่ไปซื้อมาหรือว่าเป็นของเก็บอยู่แล้ว
อันนี้ผมสะสมเป็นของเก่าสะสมอยู่แล้ว
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเป็นของเก่าที่สะสมอยู่แล้วมากกว่ายี่สิบปีรวมถึงตอนเปิดร้านด้วยเอาไปขายด้วยขายไม่ได้ก็เอามาใช้เอง ขายไม่ออกบอกสะสมเชียบ
อ๋อ โอเค
<laughs> ขายไม่ออกบอกสะสมเชียบเหมือนรถโฟล์กเต่าอะที่มึงลงขายปีที่แล้วอะขายไม่ออกบอกสะสม
โอเค โอเคขายไม่ออกบอกสะสม
<laughs> เชียบ
อืม
ต่อเนื่องมาห้องครัวกับห้องน้ำเลย
โอ้ชอบมากชอบมากโอ้โหสวยจริงๆเฮ้ยพี่
มันถูกใจไงมุมนี้มีแต่คนชอบจริงเลยว่ะ
แม่งคลาสสิกมาก
วิวหลักล้านใช่ไหม
เฮ้ยเจ๋งมาก
นั่งกินกาแฟได้เลย
เจ๋งเลยอ่ะอันเนี้ย
นี่คืองานโบราณลูกกรงเหล็ก
เฮ้ยเจ๋งมาก
อย่างหนาแต่บางคนก็แบบว่าคิดมากไปเอาลูกกรงเหล็กออกเลยครับเหมือนติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออมีพี่โอ้โหเยอะอย่าง ผมบอกว่าพี่อย่าไปคิดขนาดนั้น งานสมัยก่อนเขาไม่มีเหล็กดัดมุ้งลวดพี่ หกสิบปีแปดสิบปีที่แล้วเขาไม่มีเหล็กดัดมุ้งลวด
สมัยธี่หยดเลยเนี่ย
รูปแบบมันก็เลยไม่มีความเฟี้ยวไม่มีลายกระหนกไม่มีเรียบอะไรมามันก็เลยดูเหมือนอย่างที่พี่คิดแต่พี่อย่าไปคิดขนาดนั้น
อ่า จัดสรรปันส่วนได้
เล็กๆแต่ลงตัว
ได้ดีมากๆเลยอ่ะพี่
ทุกมุมของบ้านนี้จะเห็นนาหมด
นี่ พี่แดนนี่นะฮะ เขาบอกมา เขาเองนะฮะภาคภูมิใจมากๆเลยนะฮะ โรงจอดรถนะครับผมราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท
คือที่มันไม่ไม่หมดเยอะก็เพราะว่าผมผมมีสังกะสีเก่าอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งที่ผมซื้อก็คือเสาพวกนี้
อ่า
แล้วก็เหล็กเหล็กอันนี้ต้องยอมซื้อเหล็กหน้าสี่เหล็กกองเหล็กฉากเนี่ยต้องยอมเพราะมันเป็นโครงสร้างสังกะสีของผมนี่คือที่ซื้อเพิ่มนี่คือแค่นี้ที่แผ่นดำๆนี่ท่อนนี้ที่เหลือนี่ของผมมีหมดเลย
อืม อ่า
ผมสะสมไว้ ที่แพงอย่างเดียวคือค่าแรงทำค่าแรงเกือบเท่าค่าของ
อือฮึ รถนี่คือสี่คันนะ
สี่ช่อง
นี่รถคู่ใจเฮ้ยพี่
นี่ค่อยๆทยอยมาจากบ้านนู้นมาแต่งบ้านนี้ไงเชื่อยังว่าของเก่าผมเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เจ้าพายุ
ใช้ได้ไหมพี่อันนี้
ใช้ได้แต่ว่าผมไม่กล้าเล่นผมกลัวผมกลัวไฟไหม้ผมเคยมาลองจุดแล้วใจผมไม่นิ่ง คนเล่นตะเกียงเจ้าพายุต้องใจเย็นเหมือนคนตีกอล์ฟคุณต้องค่อยๆเร่งไฟเร่งอากาศเร่งน้ำมัน
ฮะ
อย่างนี้เรียกตะเกียงรั้ว
อืม
อย่างที่มีหมวกครอบอย่างนี้เรียกว่าเจ้าพายุเรียนให้รู้อยู่ให้เป็น
ฝาก เอฟ ซี หน่อยแล้วกัน นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ
ชอบคลาสสิก จะไปต่อยอดทำอย่างอื่น
ใช่นะฮะ
ถ้ารถคันนี้ไปผมจะต่อยอดด้วยการเอางบประมาณทั้งหมดมาทำโรงเรือนเก็บของเก่าแล้วจะได้มีมินิโฮมสเตย์สักที
นะครับก็ฝากฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดมีใจรักรถโฟล์กนะครับ กราบวิงวอนนะครับ ส่วนเรื่องของราคาก็ติดต่อคุยกันเอาเองจบโอเค
เชียบ ถูกต้องเลย ในเพจในแอดอะไรก็แล้วแต่
นะครับ นะครับ สวยเลย โอ้คลาสสิก เสียงดังไม่มีใครว่า <laughs> พี่จ๋า
ครับ
แล้วการที่พี่มาทำนาข้าวอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ต่อปีอะได้เงินกันเยอะไหมพี่
เงินมันไม่เยอะหรอกอาทิตย์
ห้าไร่อย่างเงี้ย อืม
แต่ความภูมิใจมันเยอะว่ะมันไม่ได้มากเลยแต่มันภูมิใจมากเพราะเราจากอาชีพนักแสดงนะแต่เอาเป็นว่าสมมุติว่าถ้าคุณลงทุนไปสิบบาทพอหักกบลบหนี้แล้วในสิบบาทแล้วคุณจะเหลือกำไรประมาณสามบาทห้าสิบหรือสี่บาทเกือบเกือบครึ่ง
อืม โอเค
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค
ก็พอไหวอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยเนี่ย
น้องเอวาจ้ะ
อ่าน่ารักมากเลย
จ้ะ
สวัสดีครับคุณพี่นี่ก็เป็น
สวัสดีค่ะ
ภรรยา
นะฮะ
ครับผม
เอวาขา
ค่ะ
โอ้โห บ้านอย่างสวยเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมครับผม
ชอบค่ะ
นะ
<laughs> ขี้อายนะ
<laughs> โอเค
แนะนำตัวภาษาอังกฤษดีกว่าเก่งเลย
โอเค
Hello everybody, my name is Evelyn Sipinyo from grade two C E P. Today I am Boriboon Family T V program.
ให้
Everyone can watch because uh, the another year
อืม
she's taking a video with my dad, but me and my mom cannot
อื ม อืม
because that is my room.
อืม
And I am seven years old. I like to eat fish
อืม
and I like to play music. Thank you.
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
นี่ลูกลูกลูกเซียวแล้วเนี่ย
เจ็ดขวบอ่ะเนี่ย
ครับผม
พูดจาได้ฉะฉานมากๆเลยนะโอ้เก่งมากอ่าต้องขอ
อือ
จับมือเลย
shake hand เนี่ย
หนูเก่งจริงๆ shake hand เลยโอ้กลับบ้านหลังใหม่นะฮะ ชอบไหมครับผม
ชอบค่ะ
นะอ่าเราชอบตรงโซนไหนมากที่สุดเลยครับผม
โซนห้องครัวค่ะ เพราะว่ามีวิววิวอันหนึ่งที่เวลาตอนเช้าๆชอบพ่อกับหนูชอบนั่งกินข้าวกันและวิวนั้นมันเป็นวิวที่ดีตอน
อืม
อืมวิวทุ่งนา
เช้าๆ
ที่คุณถ่ายกับผมมันเขียวๆเมื่อกี้เนี่ย
เปิดหน้าต่างไปก็จะเป็นนาข้าว
งงอะไรอ่ะ งงลูกกูภาษาอังกฤษยังไง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันเป็นคำพูดที่แบบ คือ
ข้างใน
ฟังแล้วมันจุกคือว่าเนี่ยพ่อกับหนู
อืม
ทุกๆเช้าต้องมานั่งอย่างเงี้ยโอ้โห อยากให้ลูกรักผม <laughs> มีเพื่อนไหมคะเนี่ย
เล่นกับเพื่อนในเกมค่ะ บางครั้งก็เล่นกับพ่อ
อ๋อกับคุณพ่อ
ขี่จักรยานเล่นกัน
อ่ะแล้วชอบทำอะไรมากที่สุดเลยครับเนี่ยกับคุณพ่อครับผม
ตอนเด็กๆก็ชอบเล่นกันเล่นมุกเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยว
เล่นมุกด้วยเหรอฮะ
ใช่
โชว์อาร์หน่อยสิฮะอ่า
For sale
ให้ขาย
for rent
ให้เช่า
แล้วถ้า for me อ่ะ
ให้คุณพ่อค่ะ
โอเค
แล้วก็เอวาทำอะไรให้คุณพ่อทานบ้าง
หึ
ช่วงปิดเทอม
ฮะ
อ๋อ
กับข้าวอ่ะ
ทำอาหารได้แล้ว
อ๋อ บางวันหนูก็ทำไข่ชะอม
แล้วก็ตำอะไร
ไข่ชะอมด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยนี่ทำยากนะครับเนี่ย
แม่ แม่สอนตำน้ำพริกด้วยค่ะ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
แบบเด็กๆกิน
ช่วย
อ
ไม่ใส่พริก
แม่เข้าครัว
ืม
บางวันก็ทำไข่ออมเล็ตตอนที่อยู่บ้านเก่าอ่ะ ตอนที่ปีปีที่แล้วที่คุณตักมาถ่ายนะคะ
อืม อ่าโอ้
อืม
มีวัน
ยคุณตั๊ก โอ้โหตอนนี้คุณตั๊กมาโอ้โหเรียกคุณอุ้ย
เรียบร้อยแล้วล่ะ
ผู้ชายเพราะมากครับผมครับ
เออหนูทำสมูทเชคกล้วยให้พ่อกิน
สมมุติเช็คอืม
อ่า อ่าสมูเช็คกล้วย
อ่าภาษาอังกฤษอีกมุกหนึ่งอย่างสีเหลืองเนี่ย
อ่า
Yellow
อ่าควายล่ะ
Buffalo
มีดล่ะ
Tito
ที่นอนล่ะ
Toto
เชียบ
โอเค
สอง
โอเคพี่ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ผมนั้นมีความสุขมากเพราะว่าเราเองก็ได้กลับมาที่เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะแล้วก็ได้กลับมาเห็นความสำเร็จของพี่แดนนี่เดี๋ยวผม
จ้ะ จ้ะ จะมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่มีโรงเรือนเก็บของเก่า
ถูกต้อง มินิโฮมสเตย์ของพี่นะครับถ้าพี่เสร็จเมื่อไหร่ผมจะกลับมาซึมซับ
โอ้โห ต่อเนื่อง
กับความสำเร็จของพี่อีกนะ
<laughs>
วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
บาย
Goodbye
สวัสดีนะครับ
โอเ
everybody.
โอเค
ค
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
Goodbye everybody.
น่ารักมาก น่ารักมากสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเราคลิปนี้สนับสนุนโดย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Always Low Price ช็อปเกินครบคุ้มเกินคาด